อะไร
กิน
กินอะไรอีก
เขากินไม่หมด
ไม่กินอะไรแล้วทำไมให้เขากินเขาไม่หิว
กิน
ไม่กินเขาไม่หิว
กิน ไม่หิวก็ต้องกิน
อ๋อ ไม่เกี่ยวอะไรกันไม่หิวก็ต้องกิน
กิน
กินเพื่ออะไรมันจะนอนแล้วมันดึกแล้ว
กินเข้าไป
เอาสับปะรดแค่นี้ก็จะมาบังคับให้เขากินก็เขาไม่หิว
เหลือให้กินก็กิน
นะทำไมต้องบังคับ
มันจะเสีย
อะไรเสียมันไม่เสียหรอกแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเขากินพรุ่งนี้
มันจะเสีย ไม่
วันนี้เขาจะนอนเขาไม่หิวแล้ว
ไม่
อ๋อจะให้เขากินทำไมมันดึกแล้ว
ก็กินเข้าไป
กินทำไม
<laughs> กินเข้าไป
อ๋อกินทำไมสับปะรดเนี่ยนั้นเขาไปให้แม่เขากินก็ได้
บอกให้กิน
อ๋อกินเพื่ออะไรฮะก็คนมันไม่หิวอ่ะจะบังคับกินทำไม
บำรุงร่างกาย
บำรุงแล้วมันช่วยอะไรสับปะรดมันจะไปบำรุงอะไรได้หึมันก็แค่หวานเฉยๆน้ำมันนะมันจะมีแต่น้ำตาลตีมันไม่มีประโยชน์เลย
บอกให้กิน
บำรุงอะไรเอ้ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างก็อธิบายมาสิ
ก็บำรุงร่างกาย
โอ้แค่บำรุงร่างกาย
ทำให้หวาน
ทำให้หวาน <laughs> อีหยังหวานอีก
ทำให้ร่างกายหวาน
ร่างกายหวานยังไงวะ สูตรไหนอีกเนาะ
กินเข้าไป